ประวัติคติธรรม และปฏิปทา ของพระครูสุทธิธรรมรังสี หลวงปู่เจี๊ยะจุนโด พระผู้เป็นดั่งผ้าขี้ริ้วห่อทอง เสนอ ตอนที่ ยี่สิบห้า เรื่อง พรรษาที่ สี่สิบแปด ถึง หกสิบแปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จำพรรษาที่ วัดป่าภูริทัตตปฏิปทาราม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ณ วัดป่าภูริทัตตปฏิปทาราม บ้านคลองสะ ตำบลคลองควาย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ภายในขอบเขตแห่งขันธสีมา อารามแห่งนี้ ถูกสร้างขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยคณะศรัทธาได้ถวายที่ดิน แก่หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน หลวงตาได้นิมนต์หลวงปู่เจี๊ยะมาอยู่เป็นเจ้าอาวาส จากท้องทุ่งป่าสนใบดกหนาสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ รายรอบด้วยทุ่งนาเขียวขจี ได้กลายเป็นอารามป่ากรรมฐานใกล้เมืองกรุงที่ร่มรื่นอบอวลไปด้วยกลิ่นศีลธรรมของสมณะ ศิษย์กรรมฐาน สายท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต และกลิ่นแมกไม้นานาพันธุ์น้อยใหญ่ ที่ปลูกขึ้นรายรอบทั่วบริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ไร่สามงาน แปดสิบแปด ตารางวา ภาพแห่งพระมหาเถระผู้เฒ่า พูดจาเสียงดังฟังชัด ออกกิริยาท่าทางไร้มารยา ในตามีแววมุ่งมั่นรูปหนึ่ง ซึ่งทุกคนเรียกติดปากว่าหลวงปู่เจี๊ยะ นั่งสนทนาธรรมกับสานุศิษย์เพียงไม่กี่คน ใต้กุฏิเพิงหญ้าหลังเล็กๆมีจีวรเก่ากั้นเป็นฉากหลัง นี้คือ สมนานัญจะทัสนัง การเห็นสมณะผู้สงบสันโดษเป็นมงคลอย่างสูงสุด เสียงเทศนาธรรมของท่าน กล่อมเกลาจิตใจสานุศิษย์วันแล้ววันเล่ามิได้ขาด ในการต่อมา ตำนานชีวิตของท่านเริ่มมีผู้เล่าขาน เมื่อหลวงตามหาบัวได้กล่าวชมเชยยกย่องสรรเสริญว่า เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองเป็นเพชรน้ำหนึ่ง ที่หาได้โดยยากยิ่ง ประชาชนญาติโยม ที่ทราบเรื่องจากที่สานุทิศ ต่างหลั่งไหลมาทำบุญและสนทนาธรรมไม่ขาดสาย ด้วยความเมตตาต่อสัตวโลกอันไม่มีประมาณ ท่านจึงดำริสร้างกุฏิ ศาลาปูนหลังพอประมาณ ใช้ทำจิตสงฆ์ และสำหรับต้อนรับประชาชนญาติโยม ที่มาทำบุญและปฏิบัติธรรม จากอารามเล็กๆจึงกลายเป็นอารามที่ใหญ่โต ศาลาวัดป่าปฏิปทาราม เป็นที่ประดิษฐานพระประธาน ภาพบูชาของพระบุรพาจารย์คือ ท่านพระอาจารย์เสากันตสีโล ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ตื้ออจลธรรมโม พระอาจารย์ฟั่นอาจาโร พระอาจารย์ขาวอนาลโย ท่านพ่อลีธรรมทโร ด้านข้างศาลามีโรงไฟ สำหรับซักย้อมจีวร ฉันน้ำปานะเป็นต้น ถัดจากนั้นไปทางด้านทิศใต้ เป็นที่อยู่ของพระภิกษุ ทางด้านทิศตะวันออกเป็นโรงครัวและเขตอุบาสิกาที่เข้ามาพักปฏิบัติธรรม ด้านหน้าศาลาเป็นที่ตั้งของภูริทัตเจดีย์ เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมสร้างด้วยหินอ่อน ภายในปูด้วยหินแกรนิต ยอดทำด้วยทองคำ อันงามสง่าควรค่าแก่การบูชาของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระทันตธาตุของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต มีหินแกะสลักรูปพระอาจารย์เสากันตสีโล พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และของหลวงปู่เจี๊ยะจุนโดที่ลูกศิษย์สร้างถวาย มีพระสงฆ์มาจำพรรษาอยู่กว่าสามสิบรูป ต่างผลัดเวรกันมาดูแลทำความสะอาด พระรูปใด ที่ไม่มีหน้าที่หลังจากฉันเช้าเสร็จแล้วไปปฏิบัติธรรมอยู่ในกุฏิที่ปลูกอย่างเรียบง่ายในป่าห่างกันพอประมาณ กุฏิสงฆ์ภายในวัดแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง กุฏิแบบถาวรเพื่อต้อนรับพระเถระที่ชราภาพและสำหรับพักฟื้นพระอาพาธ ที่เดินทางจากต่างจังหวัดมารับการรักษาที่กรุงเทพ สอง กุฏิแบบเรียบง่าย พอแก่การบังแดดลมฝน ขนาดกว้างยาวเพียงพอประมาณแก่การอยู่เพียงรูปเดียว ฝาผนังใช้จีวรเก่ากางกั้น น่าศรัทธาเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง ทุกกุฏิจะมีทางจงกรมอย่างน้อยหนึ่งเส้น ยาวประมาณยี่สิบห้าก้าว อยู่ใต้ร่มไม้สนดูร่มเย็น เป็นลานทางปราบกิเลสตัวขี้เกียจขี้คร้าน อานิสงส์ของการเดินจงกรมคือ ทนต่อการเดินทางไกล ทนต่อการบำเพ็ญเพียร มีอาพาธน้อย ย่อยอาหารได้ดี ทำสมาธิได้นาน กุฏิแต่ละหลังห่างกันพอประมาณ มีคูน้ำกลางกั้น เพื่อให้สัปปายะเหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรมพบอริยธรรม กิจวัตรประจำวันของพระสงฆ์ที่นี่คือ ยามเช้าก่อนออกบิณฑบาตพระภิกษุสามเณร ขัดถูปัดกวาดศาลาและบริเวณรอบๆส่วนพระคิลานุปถากประมาณแปดรูปก็ผลัดเปลี่ยนกันดูแลหลวงปู่เจี๊ยะในยามอาพาธ ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ในเวลาบ่ายโมง พระเณรทั้งหมดรวมกันฉันน้ำปานะ เวลาบ่ายสามโมงเย็น ทำข้อวัดปัดกวาดเสนาสนะ ขัดถูกุฏิศาลาบริเวณวัดหน้าวัดทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมอย่างพร้อมเพรียงกัน และกิจวัตรประจำวันที่สำคัญยิ่งคือ การนั่งสมาธิภาวนา เดินจงกรมสร้างสติปัญญามีความเพียรกล้าหาทางแผดเผากิเลส ด้วยวิธีการต่างๆตามที่หลวงปู่เจี๊ยะสั่งสอนเพื่อดับไฟคือความรุ่มร้อนกระวนกระวายภายในจิตใจให้เหือดแห้งไป หลวงปู่เจี๊ยะ ท่านจะสอนพระเณรอยู่เสมอว่า พระหัวโล้นๆ ถ้าสั่งสมจีวรสังฆาติข้าวน้ำอาหารเป็นต้นไว้มากๆ เท่ากับพยายาม สั่งสมข้าศึกให้กับตัวเอง ชีวิตพระควรอยู่อย่างเบาสบายไม่ควรมีอะไรเป็นเครื่องกังวล การภาวนาฆ่ากิเลสให้ตายไปจากใจสำคัญที่สุด ความเงียบสงบ และเสียงใบสนต้องลมดังวิววิวคือบรรยากาศของวัดป่าภูริทัตตปฏิปทาราม ที่มีหลวงปู่เจี๊ยะเป็นเจ้าอาวาส หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าเรื่องสร้างวัดป่าภูริทัตตปฏิปทาราม และชมเชย ในคุณธรรมหลวงปู่เจี๊ยะไว้ดังนี้ เริ่มแรกทีเดียว พี่ชายของท่านนพดล หมายถึงพระอาจารย์นพดลนันทโนได้ถวายที่ให้เราสร้างวัดมองหาใคร ที่จะมารับภาระให้เป็นที่แน่ใจตายใจ ก็มองเห็นแต่ท่านอาจารย์เจี๊ยะเท่านั้น จึงไปนิมนต์ท่าน พูดเหตุผลให้ฟังว่า เพราะวัดนี้ต่อไป จะเป็นวัดที่แน่นหนามั่นคง จึงควรมีครูบาอาจารย์ที่เป็นหลักเป็นเจนมาอยู่ ก็มองเห็นแต่ท่านอาจารย์เท่านั้นละ่ะ จะพอสงเคราะห์กันได้ไหม ญาติโยมแถวนี้ย่านนี้เป็นย่านที่พอเหมาะพอดี เมื่อเรานิมนต์ท่านท่านก็รับด้วยดีนะ ท่านอาจารย์เจี๊ยะทางด้านจิตใจท่านดี ดีมาตั้งแต่บวชทีแรก พูดถึงธรรมภายในท่าน ท่านดีไม่ใช่ธรรมดา แต่กิริยาภายนอกท่านก็อย่างนั้นแหละ เราจึงบอกเฉพาะในวงลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดที่ไว้ใจได้ เพราะภายนอกกับภายในไม่เหมือนกัน จริตนิสัยของคนเราไม่เหมือนกัน แล้วหลวงตาจึงได้กล่าวเตือนบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายว่า อย่าไปมองท่านผิดนะ เพราะเรากับท่านอยู่ด้วยกันมานาน รู้กันทุกสิ่งทุกอย่างกับอาจารย์เจี๊ยะ แต่กิริยาภายนอกท่านก็เป็นของท่านอย่างนั้น อย่าดูท่านแบบผิวเผิน อย่าคิดตำหนิว่าทำไมพระถึงเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเป็นอกุศลกับตัวเราเองนะ อาจารย์เจี๊ยะสิ่งภายนอกนี้ ทำให้คนรู้สึกไปในทางลบได้ กิริยาท่านภายนอก ท่านว่าอะไรตรงไปตรงมา ก็ท่านเป็นคนจีนลูกเจ๊ก เข้าใจไหม บงเบงบงเบงอย่างนั้นน่ะ แต่เวลาเอาภายใน ไม่มีใคร ละเอียดละออเท่าท่านนะ เรื่องความละเอียดภายในไม่มีใครสู้ท่าน บริขารของพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเรียบร้อย ใครไปแตะไม่ได้นะ ใครไปแตะท่านรู้ทันที ผิดนิดหนึ่งท่านรู้ ใครใครมาทำอย่างนี้วะ เหอเหอขึ้นเลย คือไปผิดของท่าน ท่านทำไว้เรียบร้อยทุกอย่างนะ เราเองยังไม่กล้าไปแตะอะไรที่ท่านอาจารย์เจี๊ยะไปทำไว้แล้ว เราไม่เข้าไปแตะเลยนะ เพราะเราสู้ท่านไม่ได้ว่างั้นเถอะ ไม่เห็นพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นได้ตำหนิตรงไหน เพราะฉะนั้นอาจารย์เจี๊ยะจึงเป็นลูกศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์ พูดให้ตรงๆไปเลยว่าเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่มั่น ก็คืออาจารย์เจี๊ยะนี่องค์หนึ่ง โห ท่านเมตตามากนะ เวลาท่านปฏิบัติต่อท่านอาจารย์เจี๊ยะนี่เป็นแบบเดียวกัน กับอาจารย์เจี๊ยะนี่ท่านจะไม่พูดธรรมดาละ บงเบ้งบงเบ้งใส่กันเลย แต่เมตตามากนะ จากนั้นอาจารย์เจี๊ยะ ก็มาจำพรรษากับเรา ในฐานะเป็นเพื่อน ไม่ใช่ฐานะครู ฐานะอาจารย์ด้วยกัน ที่วัดป่าบ้านตาด ฐานะเป็นเพื่อนเป็นฝูง จำพรรษาด้วยกันที่วัดป่าบ้านตาด เพราะฉะนั้นจึงรู้นิสัยท่านได้ดีทุกอย่าง นิสัยท่านภายนอกไม่น่า แต่ภายในละเอียดละออมากนะ เพราะนิสัยวาสนาไม่มีใครละได้ นอกจากพระพุทธเจ้าเท่านั้น พระองค์ทรงละขาด ไม่นำกิริยาของโลกมาใช้เลย ส่วนนอกนั้นใครจริตนิสัยเป็นอย่างไร จริตนิสัยนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงได้เฉพาะภายในจิตใจเท่านั้น คือมีกิเลสอยู่ภายในเท่าใด ก็ชำระสะสางกันไป จนถึงขั้นบริสุทธิ์ บริสุทธิ์แล้วกิริยานี้ก็เหมือนเดิม กิริยาของพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น กิริยาของท่านพลิกไปตามเหตุการณ์ ด้วยความรวดเร็วของปัญญา เพราะฉะนั้นใครไปเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับท่านจึงต้องระมัดระวังไม่งั้นโดนดุ กิริยาของท่านจับได้แต่เพียงว่าเป็นนิสัยอาชาไนย คือสง่าผ่าเผย องอาจกล้าหาญคล่องแคล่ว ผู้ใดนอกนั้นสู้ไม่ได้เลย เมื่อหลวงปู่เจี๊ยะ รับนิมนต์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนแล้ว ท่านจึงดำเนินการสร้างวัด ให้เป็นวัดเป็นหลักเป็นฐานมั่นคงถูกต้องตามพระธรรมวินัยและขั้นตอนของกฎหมายบ้านเมืองดังนี้ หนึ่ง ได้ซื้อที่ดินเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสามไร่หนึ่งงานสิบแปดตารางวา ร่วมกับที่ดินเดิมที่คณะศรัทธาถวายหลวงตายี่สิบสามไร่สองงานเจ็ดสิบตารางวารวมเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบหกไร่สามงานแปดสิบแปดตารางวา สอง ดำเนินการขออนุญาตสร้างวัด ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อาศัยความตามข้อสามแห่งกฎกระทรวง ฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ออกตามความ ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า กรมการศาสนา ด้วยความเห็นชอบของกระทรวงศึกษาธิการและมหาเถรสมาคม อนุญาตให้นายแพทย์นินาถชินโชติ คุณหญิงนันทกาสุประภาตนันท์ นายแพทย์เฉกธนสิริ อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ แขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพ สร้างวัดขึ้นที่บ้านคลองสะหมู่สอง ตำบลคลองควาย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี สาม ดำเนินการขอวิสุงคามสีมา ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานวิสุงคามสีมา มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้วัดป่าภูริทัตตปฏิปทาราม กำหนดวิสุงคามสีมา กว้าง สี่สิบ เมตร ยาว ห้าสิบ เมตร ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษา เล่ม หนึ่งสองเจ็ด ตอนที่ สองร้อย วันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แรกเริ่มทีเดียว วัดป่าภูริทัตมีกระต๊อบหลังเล็กๆมุงด้วยหญ้าคา มีจีวรผืนเก่ากั้นเป็นห้อง เป็นที่หลบแดดหลบฝนเหลือบยุง และสัตว์เลื้อยคลาน มีเตียงทำด้วยไม้ไผ่เป็นที่ฉันและที่นอน ใต้ร่มไม้สนด้านหลัง มีคลองน้ำเป็นเขตแดน ท่านอยู่แต่เพียงเดียวดายไม่ค่อยมีลูกศิษย์ แม้แต่คนถิ่นแถวนั้นก็ไม่ค่อยรู้จักท่านการก่อสร้างวัดของท่านเมื่อเห็นสิ่งของเช่นเศษไม้ เศษสังกะสีเก่าๆเป็นต้นที่คนเขาทิ้งเอาไว้ท่านก็จะขอบิณฑบาตมาสร้างกุฏิที่พัก ท่านมัธยัสถ์มากเห็นคุณค่าแห่งสิ่งของทุกอย่าง เก็บหอมรอมริบสม่ำเสมอ ทำงานทั้งวันตีเหล็กตีขวานทุบหิน จนบางครั้ง พระลูกศิษย์บางรูปไม่เข้าใจ ต้องเข้ามากราบเรียนถามท่านว่า หลวงปู่ ผมไม่เข้าใจหลวงปู่เลย ทำไมหลวงปู่ต้องทำอย่างนี้ต้องทำขนาดนี้ต้องเป็นอย่างนี้เฮ้ย มันเข้าใจง่ายๆซะที่ไหน ผมอยู่กับปู่มั่นบางทีผมก็ยังไม่เข้าใจเลย ต้องพยายามเข้าใจ เดี๋ยวจะเข้าใจเอง ท่านตอบห้วนห้วน แล้วจึงตีขวานเสียงดังเพ่งพังเพ่งพังต่อไป และท่านสอนลูกศิษย์ต่อว่า ในสมัยที่ผมอยู่กับหลวงปู่มั่น ผมต้องอดทนมาก ผมเป็นคนกินยากแสลงเรื่องอาหาร ผมอยู่กับท่านสามปีสี่แล้งกินแต่ข้าวเหนียวกับกล้วย อาหารอย่างอื่นก็มีแต่ผมกินไม่ได้ ถ้าไม่มีกล้วยผมต้องกินแต่ข้าวเปล่าๆทำให้ท้องอืดไม่ถ่าย อากาศก็หนาวเหน็บถึงกระดูกตามแขนตามขาผิวแห้งไปหมด ไปขอยากับหลวงปู่มั่นก็ไม่มี เมื่อไม่มียาท้องอืดจะตาย ผมใช้นิ้วล้วงไปในลำคอลึกๆเพื่อให้อาเจียนออกมา จะได้สบายท้อง นิ้วมือนี่แหละเป็นยา ผมยังไม่เคยบ่น เรื่องนี้ มีแต่ท่านอาจารย์มหาบัวรู้คนอื่นไม่รู้ ผมยังไม่เห็นตายเลย พระลูกศิษย์ที่ติดตามท่านมานานๆบางองค์ก็น้อยใจ ในวาสนาอาจารย์ของตนว่าอาจารย์ของเรานี่เป็นลูกศิษย์ท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่น แต่เวลาเดินทางไปไหนก็ไปสิบล้อโบกสิบล้อไป หลวงปู่สิมพุทธาจาโรหลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่สามอจินจโน หรือพระกรรมฐานรุ่นหลังๆไปไหนมีรถเก๋งมารับ ถูกนิมนต์ให้ไปเจิมแอร์สยามรถเบนซ์รถไฟเป็นต้น มีคุณหญิงคุณนายนับหน้าถือตา อาจารย์ของเราช่างด้อยวาสนาเสียจริงๆโบกแต่รถสิบล้อขึ้นแต่รถสิบล้อ อาจารย์องค์อื่นถูกนิมนต์ไปฉันบ้านนายพลบ้านคุณนาย อาจารย์ของเราพาฉันแต่น้ำพริกกุ้งแห้ง แถมยังยกเว้นกะปิอีก น้ำพริกปลาทูก็ไม่ให้ใส่กะปิ บางทีเพื่อนพระที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์อื่นๆเขาก็ล้อเลียนว่า พวกท่านมีอาจารย์กับเขาทั้งที ก็มีไม่เหมือนคนอื่นเขาเนาะ ก็ได้แต่ทำไว้ในใจว่าเอาละวะ ถึงท่านจะเป็นอย่างไรก็ตาม เราก็มั่นใจในคุณธรรมของท่าน แม้แต่หลวงตาบัวยังชมท่านไม่ขาดปากว่าเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทอง คิดเพียงเท่านี้ก็เป็นที่ปลงใจสำหรับลูกศิษย์พระกรรมฐาน หลวงปู่เจี๊ยะเมื่อเห็นศิษย์คิดอย่างนั้นท่านก็สอนเป็นธรรมะไพเราะเคาะสนิมใจ ให้ศิษย์รื่นเริงในธรรมบ้างว่า ท่านธรรมดาว่าชาวนาไม่มีข้าวกินย่อมไม่มีคนดีย่อมไม่มีสิ่งชั่วคนใบ้ย่อมไม่ไปทะเลาะกับคนอื่นคนตื่นย่อมไม่มีภัย คนที่ใจฝึกมาดีย่อมไม่มีหวั่นไหว อยู่ได้ทุกที่ชี้ได้ทุกทาง เมื่อท่านพูดเสร็จมีพระเดินคู่กันมาสองรูปท่านจึงตะโกนด่าเสียงดังเฮ้ยไอชิบไอชิบหาย ใครสอนให้ทำอย่างนี้ การเดินเคียงคู่กันแบบนี้ เดินแบบหนุ่มสาวชาวโลก กิริยาแสวงหากิเลสไม่ใช่กิริยาแสวงหาธรรม หลวงปู่มั่นท่านตำหนิอย่างหนักอย่าทำเด็ดขาด